แต่บ่ปลา ขั้นแรกดูเขายกสะดุ้งก่อน บ่ได้ดอกมันของแล้วว่ะ น้ำก็ไม่ปล่อยเด้อ ไม่มีปลาเด้อ ตามงานชลประทานพี่น้อง หน้าประตูน้ำบ้านกุดแคน เขาไม่ปล่อยนะ น้ำไม่มีเด้อ นี่น้ำไม่ไหล ปล่อยแมคโครทำงานก่อน ฝั่งนี้ใกล้เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วฝั่งนี้ ไปฮอดเจ้าตี อู้ ฮอดโค้งพุ่น คนงานเขาเจ้าก็อยู่นี่ละ นี่ ตรงนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนี่ ฝีมือ สงสัยฝีมือเจ้ามาร์คเทนเด้อฝั่งนี้ ข้ามฝั่งเลยเด้อ แล้วโคมัสุ 200 ดินต้องได้เสริมเด้อ โอ้ ต้องมันได้เปิดตรงนั้นออก เปิดโค้ง สงสัยสิเปิดโค้งอันอีก ว่าเปิดตีไปหม่องดินหม่องกันที่เป็นคู่เป็นสันอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ต้องได้เสริม ต้องเอาออก สวัสดีพี่น้อง สวัสดี สวัสดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์ด้วยเนาะ ชาวยูทูบ น้องและเพื่อนๆ FC ช่องน้อยๆ อยู่กับเจ้าโคมัสุด้วยมื้อนี้ ซูมอยู่คนละฝั่งเลยพี่น้อง อยู่คนละฝั่ง คนละฝั่ง เจ้ามาร์คเทนเด้ มาร์คเทนอยู่พู้น พู้น เห็นแต่บูมอยู่นะ อยู่ฝั่งพู้น อยู่หลุดโค้งตัวนี้ไป ใกล้เสร็จแล้วเด้อฝั่งนี้ เอาย้ายหิน ย้ายหินมาเบิดแล้วนี่ สวยเด้ ทำเสร็จมาแล้วนี่ เห็นบ่ อย่างสวยเลย ฝั่งพุ้นก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่าขั้นแรกก็ต้องเสริมดินซะก่อน ปั้นคันดินให้มันได้ซะก่อน เพราะว่าหินยังบ่เข้าเด้ อยู่กับเจ้ากระบี่มือหนึ่งเหมือนกันเด้อ เขาบ่เปิดน้ำพี่น้อง บ่เปิดน้ำก็คือสิว่าไง เซียนสะดุ้งเซียนแหก็บ่มา เพราะว่ามันบ่ถืก ปลาบ่ถืก มันมีปลาเด้ ยกได้ก็ซ้ำยกอยู่ ปลาไม่มี เดินไปเดินมาบ่ลูกพี่ เสริมดินไปเสริมดินมานี่แหละเจ้า จักสิหาไสมาใส่จั่งสิพอแล้ววะ มันได้เสริมเยอะอยู่เด้ แล้วก็ตัดตัวเทิงๆ แหละ แต่ลงมาข้างล่างนี่เด้ เพราะมันจะเป็นคือกันนี่แหละ อยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม สามชั้นคือกัน อันนั้นก็สิชั้นอยู่ไสติเด้ ตรงหิน แนวหินเก่านะ นี่คือชั้นแรก ชั้นที่สองคือเราง่อยอยู่นะ ชั้นที่สามก็ข้างหลัง ทำให้เหมือนกัน แต่นี่ก็เบิดหินไปหลายพ่วงเลยนี่ ยังบ่ได้สุดโค้งเลย นะ สุดโค้งเลยติ พาไปดูเจ้ามาร์คเทนเป็นจั่งใด มาถิ่มแฮงเลยพี่ ต้องเสริมดินตรงนี้ มันต้องเมาดินออกเลยลง สงสัยแกลูกพี่ที่แกเดินลงมาเด้ สงสัยบ่อนนี้แกสิเฮ็ดทางลงนี่ บ่อนนี้ที่มันจะบ่ออกนี่ ต้องปล่อยเป็นทางลงแน่เลย เดี๋ยวพาไปส่องเจ้ามาร์คเทนเด้อ มาร์คเทนอยู่ไสติ เขาจะมาเรียงหิน ลูกน้องเขาจะมาเรียงหินอยู่คนงาน อู้ เจ้ามาร์คเทนเห็นแต่ตูดเนาะ โน่น เจ้ามาร์คเทนอยู่โน่น อยู่ในกลางน้ำ อยู่ใน เห็นง่อมๆ อยู่หั่นผู้เดียว ย่างมาอีกแล้ว ต้องถอยดินไปเรื่อยเลยเนาะ ถอยจากฝั่งเห็นดินมันหม่องมันหลายนี่ ถอยไป แล้วก็โกยทั้งๆ ลงมา ตรงที่ข้างบนเนี่ยเอา 10 ล้อมาเทเด้ มาเสริมเข้ามา ว่าง่ายๆ ถ้ามันดินมันหายไปหลาย คล้ายๆ น้ำกัดเซาะมันนะ โค้งนี่ น้ำเซาะมัน ถอย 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 มีเสียงเพลงแล้วเด้อ เสียงเพลงเขาจะทำงานเนาะ ถอย ถอยดีกว่า มันเข้ากล้อง เสียงเพลงนี่ดูดดีๆ เด้ ถอยก่อน พี่น้องนะ คนงานก่อสร้าง คนงานก่อสร้าง คนงานในเรียงหินเขาจะเปิดเพลง ต้องถอยมามุมพี่ ไปละ มาถอยก็บ่ได้เบิ่งกล้องเลยว่าถอยก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูเจ้ามาร์คเอ็กซ์เด้อ ได้ยินข่าวว่าป่วยอีกแล้ว มาร์คเอ็กซ์ คันเมื่อวานนี่แหละ บ่มันแตกตั้งแต่ท่อน้ำมันซื้อได้พี่น้องเลย เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดู เพราะอีนี่มันแบบบ่มีงานหยังไปแต่เบิ่งนะ แล้วก็ถอยดิน ถอยดินไปก่อน รถ 10 ล้อยังไม่วิ่งเลย รถ 10 ล้อต้องใส่เข้าบ้านแล้ว เพราะได้วิ่งนั่นหลายมื้อแล้ว เจ้า 5G ไม่รู้ไปไหนเด้อ ไม่เห็น 5G ก็ทีมงานเดียวกันนี่เด้ ทีมงานเสี่ยแบงค์ ทีมงานพู้น ทีมงานบักมาร์คเทนพุ่น นะ ก็มาถ่ายคร่าวๆเบิ่งประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่กับ บักมากเอก ไปเบิ่งบักมากเอก ได้ยินข่าวว่าเปิดฝาอีกแล้วนะ นี่เนาะ ประตูน้ำกุดแคนเด้อ อัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆ เดี๋ยวมาถ่ายตามงานตัวนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆ นะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ บ่ใกล้เสร็จดอก เขาก็ แต่ฝั่งนี้ยังบ่ได้ใกล้เสร็จ แต่ฝั่งนี้เขาก็ได้โค้งเดียว นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ